สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง silver bullet นะครับ ตอนนี้ทุกท่านกำลังเข้ามาอยู่ในเกม Inazuma Eleven Go Strikers สองพันสิบสาม นะครับผมในคลิปนี้นะครับ ก็จะเป็นอีกคลิปหนึ่งที่ทำขึ้นมาเพื่อกัปตันทั้งทีมนะครับผมเป็นกัปตัน V2 นั่นเอง ก่อนหน้านี้ทุกท่านจะได้ดูเป็นกัปตัน V หนึ่ง ไปแล้วนะครับ ในคลิปนี้นะครับจะเป็นกัปตัน V2 นะครับ ก่อนอื่นมาแนะนำนักเตะกันก่อนก็แล้วกันนะครับ เริ่มต้นที่กองหน้านะครับ เป็นบาดาฟจากโอเกอร์ กัปตันคนที่สองนะครับเป็นโลโก้นะครับจากลิตเติ้ลกิงกันฟิดิโอนะครับกัปตันทีมชาติอิตาลีโรนิโจนะครับผมกัปตันทีมชาติบราซิลไอมอนี่นะครับกัปตันทีมนรกนะครับเซนนะครับผมเป็นกัปตันทีมแห่งสวรรค์นะครับเอ็ดการ์นะครับผมไม่ค่อยได้เอามาเล่นเลยช่วงนี้นะครับกัปตันทีมชาติอังกฤษคิโดปอมนะครับกัปตันทีมเคเห็นกองหลังแล้วบาดใจมากเลยครับกองหลังคนแรกครับกัปตันทีมชาติเกาหลีและแชมป์โลก สองพันยี่สิบสอง นะครับ กัปตันทีมชาติอาร์เจนตินา ผู้รักษาประตูของเรานะครับ จะเป็นเอนโดมามูรุนะครับ จากอินาซึมะเลเจนด์เจแปนนะครับ เขาเป็นกัปตันตลอดกาลอยู่แล้วนะครับผมก็อย่างที่ทุกคนทราบกันดีเนาะ ก็ท่าก็มีประมาณนี้ไปครับ ไปลุยกันดีกว่า ด่านก็อยากจะเล่นเป็นชินเทโกคุนะครับ ชินเทโกคุไปครับ ลุยโลดไปเลย คลิปก่อนหน้านี้นะครับ เป็นอะไรที่เครียดมากๆเลย หวังว่าคลิปนี้จะไม่เครียดนะครับ เพราะว่าทีมของเราก็เป็นกัปตันทั้งทีมเลยนะครับขึ้นชื่อได้เป็นกัปตันนะครับ ก็น่าจะมีความสามารถที่สุดยอดนะครับ น่าจะเป็นผู้เล่นที่สุดยอดมากกว่าผู้เล่นที่ไม่ได้เป็นกัปตันนะครับ นี่คือความคิดส่วนตัวของซิลเวอร์นะครับ นะตอนนี้บอลอยู่ที่โรนิโจ โรนิโจเปิดเข้าไป โลโคโขก โอ้โห เข้ามือผู้รักษาประตูครับ เปิดขึ้นมาแล้ว โอเคครับ บอลก็มาอยู่ที่โลโคโคฝ่ายคู่ต่อสู้นะครับ เรา tackle สวยครับ เอ็ดการ์ เราจะยิงประเดิมนะครับ เปิดฉากด้วย เอ็กคาลิเบอร์ ที่ไม่ค่อยได้เล่นนะครับ ในช่วงนี้จัดไปเลย เอาหน่อยเอ็ดการ์ ดาบอัศวินศักดิ์สิทธิ์ เอ็กคาลิเบอร์ ไม่รู้ว่าเข้าหรือเปล่านะครับ จะมีใครมากันไหมไม่มีนะครับ ในจังหวะนี้ปะทะกับผู้รักษาประตูตัวต่อตัว มาแล้ว กีกันติกอีกแล้ว โอ้โหหนึบจริงๆนะครับ รับลูกยิงของเอ็ดการ์ของเราไม่ได้นะ ผู้รักษาประตูคนนี้ ชื่ออะไรก็ไม่รู้นะครับ ผมจำไม่ได้ครับ มีปัญหาเรื่องความจำนะครับ จำชื่อนักเตะไม่ค่อยได้ นักเตะมันเยอะเหลือเกินครับ บอลกำอยู่ที่คังเงยาม่าคุงของคู่ต่อสู้นะครับหลานของคังเงยาม่าริวจินะครับ จะทำอะไร อ้าว มาแล้วครับ ลูกยิงของคังเงยาม่าคุงลูกนี้ เป็นลูกยิงโซนขยายนะครับ น่ากลัวจริงๆนะครับสำหรับลูกยิงลูกนี้ แต่ว่าเราก็มีนี่อยู่แชมป์โลก สองพันยี่สิบสอง รู้จักไหม กัปตันทีมชาติอาร์เจนตินา โอ้โห ไม่เป็นไรครับ เอนโดเราน่าจะชิวๆได้นะครับ ลูกนี้ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ จัดไปมันเลยคุณธรรม ชกบอลออกไปแบบชิวๆดิ ชิวไหม ชิวหน่อยแน่ โอเคครับ สวยงาม ชกบอลออกไปได้ง่ายมากนะครับ เอนโดในจังหวะนี้บอลกำอยู่ที่ฟิโดส่งให้โลโคโค โลโคโควิ่งขึ้นไป โอ้โห ในจังหวะนี้นะครับ เป็นคริโนนะครับ มิกซี่ทานเป็นโยนออฟอาร์ค และมันก็จะใช้ท่าใส่เราใช่หรือไม่ เรียบร้อยดิจ้าแบบนี้ โอ้โห มิกปุ๊บใช้ท่าปั๊บเลยครับ เปลวเพลิงอันร้อนแรงของโยนนะครับ โลโคโคปิวไปเลยครับดอกนี้ ใจเย็นใจเย็นคิโนะเอ้ยโหคิโนะแม่งเปิดท่าอีกแล้วว่ามาแล้วเป็น Melody Wave นะครับท่านี้ โอ้โห เลี้ยงบอลหลบเราไปได้นะครับเอ็ดก้าแม่งลงไปนอนเลยเอามึงยังจะเปิดท่าอีกมึงจะเปิดท่าเยอะไปหรือเปล่าโอเคครับ โอเคอยู่ครับไปสวนดิจ้า มาสวนนะครับค่อยๆส่งบอลนะครับบอลอยู่ที่เซนในตอนนี้ส่งขึ้นหน้าโรนิโจได้บอลส่งไปให้เอ็ดก้าเอ็ดก้าส่งให้ ส่งบอลพลาดอ่ะ โอ้โหดูมันดูมันส่งบอลเปิดไฟแล้วก็เปิดดิจ้ารออะไรบอลอยู่ที่เอ็ดก้าอีกครั้งหนึ่งส่งกลับ ส่งขึ้นมา มาเซนท่าไม่มีมาฟิโดครับมาฟิโดกัปตันออฟฟิวทีมชาติอิตาลีจะทำสกอร์ให้เราได้ไหมจัดไปครับในดอกนี้ เอาไปกินซะ โอดินซอส ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับสำหรับโอดินซอสครับเป็นลูกยิงที่แรงมากๆเลย ปะทะกับกีกันติตัวต่อตัวแบบนี้เข้าไหม โอ้โหเรียบร้อย ขึ้นนำมาแล้วครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ สุดยอด เก่งจริงๆเลยนะครับวิดีโอนะครับ ทำสกอร์ให้เราขึ้นนำมาได้แล้วครับหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ ในเวลาแค่สิบห้านาทีเวลาในเกมเท่านั้นเองนะครับเราก็ขึ้นนำมาแล้ว หนึ่งศูนย์ ครับตอนนี้บอลอยู่ที่โลโก้โดนเสียบโอ้โหกำลังจะชาร์จยิงเลยว่ะ แม่งเอ้ยโดนเสียบนะครับบอลกลับอยู่ที่ยูกิมุระทำอะไร เอ็ดก้าเอ็ดก้าวิ่งเข้าไปเสียบดิโอ้โหโอเคครับ เราทำฟาวครับก็ทำให้เกมหยุดลงนะ ทำอะไรยูกิมุระจะ เสียวยูกิมุระจริงๆนะครับเอ็ดก้าดิสวยครับเอ็ดก้าเสียบได้สวยบอลอยู่ที่เส้นเส้นส่งมา ฟิโดส่งให้โลโก้ไปโลโก้โอ้โหเอาอีกแล้ว ในจังหวะนี้นะครับโลโก้ติดโยนออฟอาร์คเปลวเพลิงร้อนแรงนะครับโอ้โหปิวไปเลยจ้ะ อะไรของมันวะ บอลมานี่หิวหิวอยากได้บอล มาต้องเจอนี่หน่อย gravitation ใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดโอเคครับ gravitation แรงโน้มถ่วง โอเคทุกอย่างมันหนักไปหมดใช่ไหมล่ะ โอเคครับหนักกันไปหมดเลย บอลอยู่ที่เซนครับเราจะยิงไกล มาเอาตรงนี้นะครับไปยิงเลย รับไปซะการลงทันของสวรรค์สวรรค์บัญชา ไป เข้าไหมไม่รู้ครับต้องเสี่ยงนะครับรู้ว่าเสี่ยงมันก็ต้องลอง อีกการติดอีกแล้ว มันเกินไปนะบางทีอ่ะมันมันเกินไปนะโอ้โหมึงก็ใช้มาแบบ ต่อเนื่องเกินไปหรือเปล่าแล้ว ที พี แทบจะไม่ลดเลยนะครับผู้รักษาประตูของคู่ต่อสู้นะครับมันเกินไปหรือเปล่า บอลก็มาอยู่ที่โลโคโค่ถ้าไม่มีครับบอลมาอยู่ที่คิโดปอมคิโดปอมในจังหวะนี้นะครับชาร์จแล้วยิงเป็นเพนกวินนะครับเพนกวินมา เอาลูกยิงลูกนี้ไปกินซะ เฮ้ย เพนกวินจักรพรรดิ เอกเฮ้ย เข้าหรือเปล่าไม่รู้ครับเราต้องเสี่ยงดูนะครับ โอเคครับไม่มีใครมาสกัดลูกยิงของเรานะครับ ในจังหวะนี้ผู้รักษาประตูงัดในนี่ออกมาครับกำแพงธรณีเกินไปเปล่า โอ้โห ทำไมช่วงนี้แม่งยิงเข้ายากจังวะมันเกิดอะไรขึ้นกับเกมนี้วะบอลก็อยู่ที่เฟรูนนะครับของคู่ต่อสู้ เราจะโดนเรียบร้อยครับ ในจังหวะนี้ไปเรียกอวตารออกมาครับอวตารโรบินนะครับแล้วก็ติดอาวุธ และลูกยิงประจำตัวของเฟเลยนะครับลูกนี้นะครับ มา ดูสิว่าจะมีใครมากันลูกยิงให้ไหมโอ้โหของเราโอ้โหเขาเปิดห้าได้แล้วนะเมื่อกี้แต่มันโอ้ ไม่เป็นไรมา เอนโดของเรามาเฮ้ย หัตถ์เทพปีศาจเกรด โอเค ไม่ทำให้ผิดหวังจริงๆนะครับหัตถ์เทพปีศาจเกรดของเอนโดมารุอ้าวส่งบอลอะไรวะเนี่ยส่งบอลอะไรเล่นดีๆดินี่แน่สวย มาบอลอยู่ที่โรโจส่งให้โลโกโคมาโลโกโคนะครับเป็นผู้รักษาประตูนะครับของทีมเลเตอร์กินการแต่ก็เล่นกองหน้าได้ด้วยนะมา ลูกยิงที่ดีที่สุดของโลโกโค เอ็ก บลาด เข้าไหมลูกนี้ผู้รักษาประตูงัดแค่ท่าเลเวลสองว่ะ เดี๋ยวนะมึงจะเกินไปนะถ้ามึงรับได้นะมันเกินไปจริงๆนะครับ โอ้โหกำแพงธรณีที่กูใช้ในคลิปก่อนหน้านี้ซังกูคูกูเป็นเจ้าของท่าด้วยซ้ำนะครับ ใช้อย่างกากอะครับดูใครก็ไม่รู้แม่งมาใช้ นี่ยังหนึบอะครับใช้ท่าเลเวลสองรับท่าเลเวลสามโอ้โหเกินไปนะบางที เอามา อาร์เจนตินาเรานะครับใช้กำแพงเหล็กตัดบอลจากฮาคุริไว้ได้นะโชคดีจริงๆนะบอลกลับอยู่ที่โรนิโจ โรนิโจไปโรนิโจโอ้โหติด ติดไทโยนะครับดอกนี้ไทโยใช้เป็นแสงเจิดจ้าเจิดจรัสนะจ๊ะ โอ้โหโรนิโจนี่ก็หมอบไปเลยครับโดนแสงเจิดจ้า เซนโอ้โหเซนเทียบเลยวะโอเคครับส่งก็เป็นแชมป์โลกครับเสียบบอลได้ดีมากเมื่อกี้ บอลกลับอยู่ที่โรนิโจนะครับก่อนหมดเวลาในครึ่งแรกเราจะยิงเป็นสไตล์แซมบ้านะครับมา ลูกนี้นะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งลูกที่แรงที่สุดเลยนะครับ มา สไตล์แซมบ้า แรงมากๆครับน่าจะติด top ในฟุตบอลโลกเลยนะครับฟุตบอลโลกในเกมนี้นะครับในหนังเรื่องนี้การ์ตูนเรื่องนี้เนาะไม่เกี่ยวกับชีวิตจริงนะครับโอ้โหแม่งรับได้ ถ้าชีวิตจริงนะครับผมว่าใครมารับลูกยิงแบบนี้นะครับน่าจะตายอะครับ โอเคนกหวีดเป่าหมดเวลาในครึ่งแรก ทีมกัปตันเวอร์ชันสองของเรานะครับนำคู่ต่อสู้มาได้หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ สกอร์โอเคมากเลยนะครับยิงชิบหายเลยแทบไม่เข้าเลยไปลุยต่อไปมาครับนกหวีดเป่าเริ่มเกมในครึ่งหลังนะครับสกอร์ในตอนนี้เราก็ยังนำอยู่แค่หนึ่งประตูเท่านั้นนะครับและตอนนี้คางเงยาม่าคุงเอาอีกแล้วนะครับคางเงยาม่า เป็นโซนขยายนะครับขยันยิงจริงๆไอเด็กคนนี้ ดูสิว่ากองหลังเราจะมีใครมาช่วยไหมโอ้โหอะไรวะ กองหลังเนี่ยน้ำตาแทบร่วงเลยนะมา เอนโดมัมรั่วหน่อยดิ ไป หัตถ์เทพปีศาจเกรด โอเค เยี่ยมมากเอนโดมาบลุส่งบอลขึ้นไปโอ้โหเอ็ดการ์โดน tackle ได้ง่ายมากเลยอะไรวะ โอ้อะไรเนี่ยเล่นดีๆดิ ผมมาเล่นดีๆแล้วเปิดบอลไปไหนนี่โอ้โหแล้วเปิดบอลออก ช่วงนี้เป็นอะไรก็ไม่รู้ครับเล่นเกมอะไรก็รู้สึกกากมาก โอ้โหคิโดปอมเสียบไม่โดน ใจเย็นๆครับ silver bullet ใจเย็นโอ้โหโลโคโค่มึงจะทำอะไรมึงจะทำอะไรมึงจะยิงเหรอ ฝันไปเถอะโอเคครับเอนโดคว้าบอลไว้ได้ก่อนนะครับ โอเคโลโคโขกให้บาดามครับกัปตันทีมโอเกอร์ บาดาตอนนี้หลุดแล้วครับหลุดแล้วนะวิ่งขึ้นไปวิ่งขึ้นไปยิงในมุมนี้นะครับ เอาไปกินซะ วงสวานมรณะ ไปเลยเดสเปีย จะเข้าไหมลูกนี้แรงอยู่พอสมควรนะครับสำหรับลูกยิงเดสเปียนะครับมาอีกแล้ว กีกันติกนี่มึงโอ้โหแม่ง บางทีมันก็เกินไปนะครับบอทเนี่ย โอ้โหทีพีมึงไม่แบบจะไม่หมดเลยนะครับถึงต่อให้มันจะหมดมันก็ขึ้นไวมากอะไรเปิดไฟทำไม เจอนี่ปิวไปนะนี่แน่สุดยอดเออ ไว้ทำให้ดีกัปตันเกาหลี บอลกลับอยู่ที่เซนนะครับเราจะยิงเป็น Shadow Ray Shadow Ray โอ้โหกำลังชาร์จยิงเอาอีกแก โดนขัดจังหวะในการมิกซิทานเหรอ บังอาจนักนะลูกนี้ต้องเข้ามามาดิไอ้นรกวิ่งมาดิ มาดิไอ้นรกสวยมา ยิงไปเลย เฮ้ย Shadow เล่ ไปลูกนี้นะครับลูกยิงระหว่างความมืดและแสงสว่างครับลูกนี้จะสามารถผ่านมือผู้รักษาประตูคนนี้ได้หรือไม่ ต้องเข้าแล้วนะเนี่ยจริงๆต้องเข้าแล้ว โอ้ มันใช่ไหมเนี่ยลูกยิงประสานนะเว้ย ลูกยิงประสานนะโหเจอท่าเลเวลสองมารับมันทำได้ไงวะเวลากูใช้แบบว่า โอ้ไม่อยากพูดครับคือโอ้ช่างมันครับมาลุยต่อดีกว่ามา กิโดปอมจะผ่านไปได้ไหมไม่ได้นะครับในจังหวะนี้น่าจะโดนเป็นอ่านีโอบาเลโตจริงๆด้วยนะครับ โอ้คิโดปอมถึงกับปิวไปเลยจ้ะ ใจเย็นๆนะครับโอเคมาส่งก็เป็นแชมป์โลกจริงๆ กำแพงเหล็ก นี่แหละนี่แหละฝีมือของอาร์เจนตินานะครับไปส่งบอลขึ้นไปบอลกำลังอยู่ที่ฟิดิโออีกแล้ว ฟิดิโอท่ายไม่มานะครับส่งบอลขึ้นไปโลโคยังครับบาดาฟก็ยังครับส่งกลับก่อนนะครับตอนนี้ เอ็ดก้าครับเอ็ดก้าจะมาแล้วท่าจะมาแล้วทำไงเอ็ดก้าส่งขึ้นหน้าให้โลโคก่อนนะครับโอ้โหโดนคิโนโกะ tackle ไปนะครับในจังหวะเมื่อกี้ โอ้โหโลโคเสียบอะไร เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหเอ็ดก้ากำลังจะถึงเลย โดนแล้วเป็นโมจิย่างระยะนี้นะครับน่าจะมีความแรงพอสมควรเลย ยิ่งยิงไกลก็ยิ่งแรงแล้วครับสำหรับโมจิย่างลูกนี้นะครับมา ฉันจะรับเอาไว้เองเฮ้ย หัดเทพปีศาจเกรด โอเคสวยเอนโดมัมลุเปิดบอลขึ้นไป เอ็ดก้าโอ้โห มึงก็เนาะ อะไรมึงจะทำอะไรมึงจะเปิดไฟทำอะไรกันกูก็เปิดได้นะเปิดเสียบไม่ทันนะครับใครยามาคุงก็ขยันยิงจริงๆไม่แล้วครับ ลูกยิงโซนขยายนะครับ ในแมตช์นี้น่าจะยิงเป็นลูกที่สามแล้วนะครับแต่ก็ยังไม่ผ่านมือเอนโดของเรานะ มา ชิวๆไปเอนโดเฮ้ย หัดเทพปีศาจเกรด โอเค เก่งมากเอนโดเปิดบอลขึ้นไป มา สวย บอลกำอยู่ที่ฟิดิโอมา ยูกิมุระจะทำอะไรต้องเจอนี่โอลิมปัสฮาร์โมนี โอลิมปัสฮาร์โมนีเป็นไงสู่สวงสวรรค์แห่งเทพ บอลกลับอยู่ที่บาดาครับส่งกลับให้โลโคโคโลโคโคยิงหน่อยเอาให้มันเข้าหน่อยมันจะเป็นอะไรไปว่าโลโคโคหน่อยเอาหน่อยมา เข้าให้หน่อยเถอะเฮ้ย เอ็ก บลาด เอาหน่อยแน่ โอ้โหเอาอีกแล้วครับ ถามจริงทีพีมึงไม่หมดเหรอ โอ้โหแล้วดูแม่งทุบบอลเกือบแตกเกินไปนะบางทีอ่ะทีพีไม่รู้จักหมดหรือไงนะตอนนี้ครับเวลาก็เหลือประมาณสิบนาทีเวลาในเกมนะเรายังทำได้แค่หนึ่งสกอร์เท่านั้นเองนะบอลกันอยู่ที่เฟรุน เฟรุนชาร์จโอเคครับแม่งมาอีกแล้วครับเรียกอวตารโรบินออกมาแล้วก็ติดอาวุธ และลูกยิงประจำตัวของเฟรุนนะครับ อือหือ มาแล้วลูกยิงแรบบิทอะไรก็ไม่รู้มา เอนโดมารู้นะเป็นการรับลูกครั้งสุดท้ายหรือไม่ แต่น่าจะรับได้ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับมา อาเทพปีศาจเกรด โอเค แจมครับสมก็เป็นเอนโดมารู้ไปเปิดบอลขึ้นไป โอเค มาอาร์เจนตินาส่งขึ้นโอ้โห ส่งบอลอะไรบอลกำอยู่ที่โลโคโค่ของฝั่งคู่ต่อสู้โอเคครับอาร์เจนตินาเสียบไว้ได้สวยงามจริงๆเอาบอลกำอยู่ที่เฟรูนบอลกำมาอยู่โอ้โหกูงงเลยเนี่ยบอลกำมาอยู่ที่ฮาคุริวในจังหวะนี้ มาแล้วเห็นเงียบๆสุดท้ายน่าจะได้ยิงเรียบร้อยครับฮาคุริวได้ยิงครับ และประเด็นก็คือ เอนโดมัมรุของเรานะครับ ที พี หมดแล้วโอ้โหแบบนี้ก็บานหมูฮาคุริวดิจ้ามาแล้วครับไวท์เฮอริเคน โอ้โหเรียบร้อยครับ โดนตีไข่แตกแบบทุเรศสุดๆโอ้โห what the fuck หนึ่งหนึ่งครับ ทำไมวะทำไมวะทำไมผู้รักษาประตูของเรา ที พี มันหมดง่ายและ ที พี มันขึ้นช้ามากเลยทำไมบอทแม่งโอ้โหกำลังจะยิงให้โลโคโค่กูได้ยิงหน่อยโอ้ย คิโนโกะนะจ๊ะมึงโอ้โห โลโคโค่โดนตัดบอลไปนะครับในจังหวะนี้ บอลกำอยู่ที่คินาโกะอีกแล้วโอ้โหและเอนโดกูเฮ้ยไม่เป็นไรเอนโดน่าจะมีท่าไม่ตายนะครับมา พอเราเห็นใน map เมื่อกี้นะครับเราจะเห็นเป็นสายฟ้าของเอนโดมาแล้วนะครับ ต่อให้ ที พี ของผู้รักษาประตูเราหมดนะครับแต่ว่าถ้ามองใน map แล้วมีสัญลักษณ์สายฟ้าขึ้นก็สามารถใช้ท่าอะไรก็ได้มา โอเค จัดไป เฮ้ย หัดเทพปีศาจเกรด โอเคเอนโดรับเอาไว้ได้นะครับดอกนี้สวยงามจริงๆโอ้โห โอเค บอลกลับมาอยู่ที่เซนนะครับยิงเลยครับไม่สนแล้วครับจะเอาสกอร์ให้ได้นะครับมา ไม่รู้ว่าข้างหน้าฟีดิโอเราจะมีท่ามาเสริมไหมไม่รู้ต้องยิงก่อนครับสวรรค์บัญชา การลงทันจากสวงสวรรค์ฟิโดฟิโดสวยเรียบร้อย ประตูที่สองนะครับ ไปเลยโอดินซอส สวรรค์บัญชานะครับบวกกับโอดินซอสแบบนี้ครับไม่น่าจะเหลืออะไรนะครับกีกันติกน่าจะแตกนะครับยังไงก็แตกครับ เออโอ้โหเสียวจริงๆนึกว่าจะไม่แตกโอเคครับขึ้นนำมาได้ สองหนึ่ง แจม จังหวะเมื่อกี้ก็เสียวๆเหมือนกันนะเสียวเหมือนแบบเหมือนจะมันจะรับได้นะครับเวลาจะหมดแล้วเรียบร้อยครับเวลาจะหมดเปิดไฟครับ โลโคโค่หน่อยดิ โลโคโค่ส่งให้โรนิโจมา โรนิโจเอาก็ได้ว่าสไตล์แซมบ้าไปแซมบ้าสไตล์สไตล์แซมบ้าเนี่ยมา นี่แหละ เฮ้ย ไซส์ แซมบ้า เรียบร้อย ประตูที่สามแบบงงๆฟุกๆสวย โอ้โห ก็แบบว่ารู้สึกว่างงๆนะครับอยู่ดีๆก็ได้สามเม็ดเฮ้ยคางเงยาม่าจะทำลายเสียบที่โอเค ไปต่อโลโก้ไป ส่งให้เอ็ดการ์เอ็ดการ์จะยิงโอ้โหต้องเป็นประมวลเวลาก่อนนะครับก็นะ ทีมกัปปิตัน V2 ของเรานะครับก็ชนะคู่ต่อสู้มาได้แบบงงๆนะครับ สามหนึ่ง นะครับหวังว่าทุกๆท่านจะชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าก็แล้วกันเนาะเดี๋ยวคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย